งานไม้รายได้เสริมนะครับ จนกระทั่งวันนี้เป็นรายได้หลักแล้วครับ ก็เป็นงานไม้กู้พักรักจำครับวันนี้ส่งอะไรกันบ้างนะ อันนี้เขาเรียกกล่องชันโรงนะครับ ขนาดเล็กนะครับสลับขนเงินครับ ก็สองกล่อง กระต่าย <laughs> กระต่ายขูดมะพร้าวรุ่นมาตรฐานครับน่ารักน่าชัง วันนี้ที่จริงหนึ่งตัวเอาเพราะที่ทำเสร็จก่อนนะครับเพราะที่ทำไม่เสร็จก็คงต้องส่งพรุ่งนี้ละ ก็ยังเห็นไม้ทับกล้วยแล้วตัวอะไรอยู่เดี๋ยวค่อยทยอยทำกันไป งานไม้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 งานเหล็กก็มีนะครับ วันนี้ ขาตั้งกล่องชานลงกล่องผึ้ง สี่ตัวสี่ตัว กล่องเลี้ยงผึ้งครับวันนี้ที่จำแพ็ควันนี้เอาที่เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าช่างคนเดียว มันก็ได้เท่านี้นะครับ อันนี้กล่องเลี้ยงผึ้งอันนี้สำหรับรุ่นเปิดข้างได้ทั้งสองข้าง อันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษครับ คือเปิดข้างได้หมดสองข้างเลย แล้วก็อันนี้กล่องเลี้ยงผึ้งอันนี้ก็เปิดข้างได้หนึ่งข้างครับ แล้วก็ข้างบน ก็จะเป็นกล่องเลี้ยงชันโรงครับ อันนี้คืองานไม้บ้านๆที่เสร็จพร้อมส่งครึ่งเช้านี้นะครับ ส่วนของ Lazada นี่ยังไม่ได้แพ็คของ Lazada ก็จะเป็นพวกไม้ทับกล้วย เป็นอะไรต่ออะไรซึ่งว่ามันทำถ้าไม่ทันก็ส่งวันนี้ ถ้าไม่ทันก็ส่งพรุ่งนี้ครับ โอเค สวัสดีครับ อ้าว ไม่หยุดอีกแม่